ความรักนะคะ ระวังรักสามเส้า เราสามคน เครียดกังวลเลือกไม่ถูก คนนี้ก็รัก คนนั้นฉันก็ชอบ เราจะทำอย่างไรดี ยังตัดสินใจไม่ได้ค่ะ เลือกใครไม่ได้ รักพี่เสียดายน้อง คนนั้นเราก็ชอบ คนนั้นเราก็ใช่ แต่อีกความหมายหนึ่งคือว่า ระวังในเรื่องของการมีปากมีเสียง กับคนรักคู่ครอง หรือคู่เจรจา คู่สามีภรรยา ระวังสาดอารมณ์ใส่กัน อันนี้ต้องระวังให้ดีนะคะ อาจจะมีท่านใดท่านหนึ่งเนี่ยเกิดสร้างสถานการณ์ที่ทำให้เรามีปัญหาไม่สบายใจ มีความขัดแย้งกันเองภายในครอบครัว หรือระหว่างคนรัก พยายามอย่าให้ใครเข้ามาแทรกกลางระหว่างความรักของคุณทั้งคู่นะคะ และคุณจะผ่านมันไปได้ และขอให้มีเหตุผล เคารพการตัดสินใจของตัวเอง ของตัวเองและของคนรักให้ดี พยายามมีความมั่นคงและหนักแน่นต่อกันให้ดีด้วยนะคะ ใช้คำพูดดีๆกันนะ